การพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ผู้เสนอผลงานนายภาณุศิษย์ ศรีพันธ์ โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ ความเป็นมาและสภาพของปัญหา สืบเนื่องจากนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ถึง 2569 มุ่งมั่นสานต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ ภายใต้หลักการ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศและการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ใช้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน มุ่งสร้าง การศึกษาเท่าเทียม ผ่านเครือข่ายการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัย ได้มาตรฐานสากล ภายใต้แนวคิด ปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ เพื่อพัฒนาคนไทยทุกคนในทุกช่วงวัยให้ ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 เด็กสระบุรี 1 เรียนดีมีความสุขเป็นที่ 1 นโยบายที่ 2 คิดคำนวณเก่งและนโยบายที่ 5 จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC พบว่าผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีปัญหาเรื่องบวกลบคูณหารเลข ซึ่งการบวกลบคูณหารเป็นความรู้พื้นฐานในการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์และมีความจำเป็นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การคิดบวกลบคูณหารเลขได้ไม่เร็วเท่าที่ควรอาจทำให้เกิดความย่อท้อเบื่อหน่ายและมีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการจัดการเรียนการสอนของครูจึงควรจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning GBL เป็นวิธีการสอนที่นำเกมเข้ามาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นความสนใจ สร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning GBL จึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารและเป็นการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์อีกด้วย แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา จากความสำคัญดังกล่าวผู้นำเสนอผลงานในฐานะเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 จึงใช้วิธีการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 เข้ามาเสริมในการเรียนการสอนสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีความกระตือรือร้นสนุกสนานและช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดคำนวณของนักเรียนได้คิดหาคำตอบของโจทย์คิดเลขเร็วได้เร็วขึ้น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ 2 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนชั้นประศึกษาปีที่ 4 จำนวน 9 คนปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ โดยรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไป80%ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพนักเรียนชั้นประศึกษาปีที่ 4 จำนวน 9 คนปีการศึกษา 2568 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ โดยรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไป80%ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบผลงาน นวัตกรรม 1 วิเคราะห์โครงสร้างของสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2 ศึกษารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ 3 จัดทำชุดฝึกเกม 24 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ 4 ตรวจสอบปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญนำแผนการจัดการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบคุณภาพและให้ข้อเสนอแนะ 5. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 5.1 จัดหาชั่วโมงในการจัดกิจกรรมในช่วงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้และเป็นการจัดกิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียน เพื่อเป็นการสร้างเจตคติที่ดีของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนกระตือรือร้นในการศึกษาเล่าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 5.2 จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 ก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นความสนใจนักเรียนก่อนเรียน หรือให้นักเรียนได้เล่นกิจกรรมในเวลาว่าง 6 ประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันระดับกลุ่มโรงเรียน เขตพื้นที่และระดับชาติตามศักยภาพของผู้เรียน 7 สรุปผลการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวกการลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 และเผยแพร่ผลงาน การดำเนินงานตามกิจกรรมหรือแผนการบริหารจัดการที่กำหนด การพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ออกแบบดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรอบรู้เข้าทันโลกและการเปลี่ยนแปลงสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้และพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ Active Learning และทุกขั้นตอนจะควบคุมโดยวงจรคุณภาพที่ดี PDCA ดังนี้ขั้นวางแผน Plan 1. วิเคราะห์โครงสร้างของสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. ศึกษารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ 3. จัดทำชุดฝึกเกม 24 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อพัฒนาความสามารถทางคณิตศาสตร์ 4. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 โดยจัดหาชั่วโมงในการจัดกิจกรรม ในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และเป็นจัดกิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียน เพื่อเป็นการสร้างเจตคติที่ดีของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนกระตือรือร้นในการศึกษาเล่าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 ก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อกระตุ้นความสนใจนักเรียนก่อนเรียน หรือให้นักเรียนได้เล่นกิจกรรมในเวลาว่าง แล้วจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นสำรวจความรู้ครูและนักเรียนทบทวนเนื้อหาในบทเรียนเรื่องการบวก การลบการคูณและการหารการสุ่มคำถามให้นักเรียนตอบ ขั้นที่ 2 ขั้นอธิบายกิจกรรมครูบอกชื่อเกม 24 บอกกติกาการเล่นเกม 24 แจกอุปกรณ์ในการเล่นเกม 24 และแบ่งกลุ่มนักเรียน ขั้นที่ 3 ขั้นเล่นเกมนักเรียนเล่นเกม 24 และครูควบคุมกติกาการเล่นให้เป็นไปตามขั้นตอน ขั้นที่ 4 ขั้นเสนอความคิดครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเสนอความคิดใหม่ๆในการเล่นเกม 24 เช่นการสร้างกติกาใหม่ที่สนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้น ขั้นที่ 5 ขั้นอภิปรายหลังการเล่นและสรุปผลครูตั้งประเด็นคำถามเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ประเด็นคำถามเกี่ยวกับเทคนิคหรือทักษะทางคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารที่ผู้เรียนได้รับ ขั้นการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางาน เช็ค 5. ประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน 6. ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันระดับกลุ่มโรงเรียน เขตพื้นที่และระดับชาติตามศักยภาพของผู้เรียน ขั้นสรุปและรายงาน Act 7 สรุปผลการดำเนินการ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน 1. มีการประชุมวางแผนร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 2. มีการทบทวนตรวจสอบหลักสูตรสถานศึกษาและพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระ การเรียนรู้คณิตศาสตร์เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพ.ศ.
2563 มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ พุทธศักราช 2568 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 หลักสูตรรายวิชาคณิตศาสตร์มาตรฐานและตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 4. มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครอบคลุมมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีโคตนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีนิเทศชั้นเรียนด้วยกระบวนการศึกษาชั้นเรียนและใช้กระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในการพัฒนางานและการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลตามสภาพจริงนำผลประเมินไปปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ได้แสดงผลงานและเผยแพร่ผลงานที่ได้จากการจัดการเรียน การสอนในรูปแบบนิทรรศการให้หน่วยงานทั้งภายในและภายนอกรับทราบ เช่น การนำเสนอนวัตกรรมการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 ในงานเปิดบ้านนวัตกรรมนำสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน และงานเปิดบ้านวิชาการกลุ่มโรงเรียนในอำเภอเสาไห้ ประสิทธิภาพของผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ มีกระบวนการหาประสิทธิภาพของผลงานถูกต้องตาม หลักวิชามีการหาประสิทธิภาพของผลงานครอบคลุมในด้านเนื้อหาและโครงสร้าง ผลงานมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดโดยได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและให้ข้อเสนอแนะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นนำการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปใช้ในโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ดำเนินการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูล ตรวจสอบประเมินผลและดำเนินการเผยแพร่ต่อไป การใช้ทรัพยากรโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ ได้ประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสมคุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 ตามปัจจัยหลัก 4 เมกะวินาทีใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่มีอยู่อย่างประหยัด คุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการประยุกต์ใช้ทรัพยากรสื่ออุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนที่สอดคล้องกับการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนโดยยึดหลัก 4 เมกะวินาทีได้แก่นักเรียนครูสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับผลที่เกิดตามจุดประสงค์ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์โดยรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไป 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น ผลสัมฤทธิ์ของงานจากการประเมินความพึงพอใจในการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าก่อนการพัฒนา โดยรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไปจากการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังจากใช้การพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์เรื่องการบวก การลบการคูณและการหารโดยใช้กิจกรรมเกม 24 พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นเป็นไปตามเป้าหมาย ประโยชน์ที่จะได้รับด้านผู้เรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น ด้านครูผู้สอนเกิดการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนการสอนเป็นบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ด้านสถานศึกษาได้รูปแบบการจัดเรียนการสอน ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีของผู้เรียนในโรงเรียน และสามารถบรรลุผลเป้าหมายของการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้ปกครอง ต่อชุมชน ด้านผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเกิดความภาคภูมิใจ พึงพอใจที่ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ชุมชนได้ผู้เรียนที่มีการเตรียมความพร้อมในการเรียนระดับต่อไปที่ดีปัจจัยความสำเร็จสิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ บทเรียนที่ได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้วิธีจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติ ประกอบกับให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นกล้าแสดงออกเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนยิ่งขึ้น นักเรียนมีความสนุกสนาน เพลิดเพลินเรียนรู้อย่างมีความสุขและพึงพอใจต่อการเรียน มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความสามารถทางคณิตศาสตร์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลการต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ข้อสังเกตและข้อควรระวังในการนำผลงานไปประยุกต์ใช้ 1 ครูควรมีการเสริมแรงโดยการให้กำลังใจ กล่าวชมเชยยกย่องให้กับนักเรียนตลอดการทำกิจกรรม เพื่อกระตุ้นนักเรียนให้ตื่นตัว 2 ควรมีการนำกิจกรรมเกี่ยวกับเกมคณิตศาสตร์อื่นๆ มาใช้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดคำนวณต่อไป การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับการเผยแพร่รูปแบบออนไลน์ 1 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook เช่น เพจโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 2 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านโปรแกรม LINE เช่น LINE กลุ่มโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ LINE กลุ่มผู้ปกครองโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ รูปแบบออนไซต์ 1 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมครูโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 2 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 เผยแพร่ผลงานผ่านการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดจันทบุรี พิมพ์ประชานุเคราะห์ 4 เผยแพร่ผลงานผ่านการจัดนิทรรศการงานเปิดบ้านนวัตกรรมนำสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ 1 โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 2 นายภาณุศิษย์ ศรีพันธ์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นป 0.4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 4 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นป 0.4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 5 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์ ระดับชั้นป 0.4 ถึง 6 ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 ประจำปี 2568 6 ได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี 2568 ผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับกลุ่มโรงเรียนเสาให้